สวัสดีครับชาวราศีเมษทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโหรชัดๆโหราศาสตร์7ที่จะมาไขรหัสชีวิตของคุณผ่านดวงดาวให้คุณฟังแบบชัดๆสำหรับในวันนี้เราจะมาพยากรณ์อ่านดวงดาวของชาวราศีเมษในเดือนกรกฎาคมกันครับว่าจะมีอะไรเด่นอะไรต้องระวังบ้างเตรียมตัวให้พร้อมรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้เลย ก่อนจะรับชมกันนะครับขออนุญาตบอกข้อมูลกันก่อนสำหรับคำพยากรณ์ในช่องนี้เราอ้างอิงการคำนวณตามปฏิทินโหราศาสตร์ไทย ระบบนิรายนวิธีแบบลาฮิรีซึ่งให้ตำแหน่งของดวงดาวที่ถูกต้องและแม่นยำตรงกับตำแหน่งดาวจริงบนท้องฟ้าที่อ้างอิงตำแหน่งเดียวกันกับการคำนวณของนาซาครับ หากคุณรู้ลัคนาเกิดของตัวเองแล้วสามารถฟังได้เลยครับแต่หากคุณยังไม่รู้ลัคนาเกิดแต่รู้เวลาเกิดที่แน่นอนคุณสามารถไปผูกดวงเพื่อหาลัคนาได้ตามคลิปที่เราแนะนำไว้ในคำอธิบายด้านล่าง แต่หากคุณไม่ทราบเวลาเกิดจริงๆก็ไม่ต้องกังวลครับคุณสามารถฟังคลิปนี้ โดยใช้คำพยากรณ์ตามช่วงวันเกิดแบบกว้างๆได้เช่นกันซึ่งหมายถึงช่วงเวลาที่ดาวอาทิตย์สถิตอยู่ในราศีนี้นะครับ การพยากรณ์โดยใช้ดาวอาทิตย์ในราศีเพียงอย่างเดียวอาจจะไม่แม่นยำเท่ากับการผูกดวงวางลัคนานะครับ มาเริ่มกันเลยครับดวงเดือนกรกฎาคมสำหรับชาวราศีเมษครับ สำหรับชาวราศีเมษในเดือนนี้ภาพรวมถือว่าเป็นช่วงที่ดวงดีเป็นอย่างมากและดวงเปิดอย่างน่าอิจฉาครับ มีหลายสิ่งหลายอย่างโดดเด่นและนำพาความโชคดีมาให้สิ่งที่ไม่คาดว่าจะได้ก็อาจจะได้มาง่ายกว่าที่คิด หรือได้มามากกว่าที่ตั้งใจไว้ตั้งแต่แรก มาพูดถึงดาวสำคัญที่ย้ายราศีกันในเดือนกรกฎาคม 2568 นะครับ ในเดือนนี้ก็จะมีดาวที่ย้ายราศีอยู่หลายดวงและจริงๆแล้วก็จะมี2ดวงที่ย้ายเมื่อปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาครับซึ่งสำคัญมากๆดวงแรกก็คือดาวพุธครับย้ายเข้าราศีกรกฎมาตั้งแต่วัน ที่ 22 มิถุนายนที่ผ่านมา และดาวศุกร์ ย้ายเข้าราศีพฤษภ ตั้งแต่วันที่ 29 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ โดยที่ดาวศุกร์อยู่ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งของดาวเกษตรนะฮะให้ความหมายที่ดีมากแล้วก็กลุ่มดาวมฤตยูซึ่งผมได้ทำคลิปดาวศุกร์กลุ่มมฤตยูสำหรับแต่ละราศีไว้แล้วนะครับสามารถเข้าไปดูได้ นอกจากนั้นแล้วดาวที่จะย้ายในเดือนนี้นะครับก็จะย้ายช่วงกลางเดือน ดาวแรกครับก็คือพระอาทิตย์ครับอาทิตย์เนี่ยจะย้ายเข้าราศีกรกฎนะย้ายจากราศีมิถุนเข้ากรกฎในวันที่16กรกฎาคม ในครึ่งเดือนแรกดาวอาทิตย์อยู่ในราศีมิถุนเนี่ยเขาเป็นตำแหน่งราชาโชคเป็นตำแหน่งที่ได้อะไรมาแบบสบายๆง่ายๆนะครับ แต่พอครึ่งเดือนหลังอาทิตย์เข้าสู่ราศีกรกฎ เป็นตำแหน่งที่เรียกว่ามหาจักรเป็นตำแหน่งที่ต้องฝ่าฟันแบบลุยเลือดขึ้นบัลลังก์ต้องใช้ความพยายามอุตสาหะต่อสู้จนสำเร็จครับ ต่อไปครับดาวเกตครับซึ่งตอนนี้อยู่ในราศีกรกฎก็จะย้ายเข้าราศีมิถุนในวันที่19กรกฎาคมซึ่งจะส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลง หรือเรื่องที่ไม่คาดฝันเกี่ยวกับการสื่อสารการเดินทางหรือการติดต่อประสานงานสำหรับชาวเมษนะครับ แต่ก็จะเป็นช่วงที่นำมาซึ่งโอกาสใหม่ๆที่ดีมีลักษณะของความเซ้นแรงนะครับ แล้วก็ในปลายเดือนครับดาวศุกร์ที่ตอนนี้ อยู่ในราศีพฤษภนะก็จะย้ายเข้าราศีมิถุนในวันที่26กรกฎาคมได้มาตรฐานเป็นจุลจักรทำให้ต้องเหนื่อยกว่าเดิมในราศีพฤษภตอนนี้นะครับซึ่งในราศีพฤษภเนี่ยศุกร์เขาเป็นเกษตรแต่ว่าถึงแม้จะเป็นจุลจักรก็คือเป็นคุณสมบัติที่ดีแล้วก็เป็นคู่ธาตุกับดาวพุธเจ้าของเรือนราศี ดาวศุกร์ก็จะส่งผลดีต่อความสัมพันธ์เรื่องการเจรจาค้าขายและการเดินทางท่องเที่ยว การสื่อสารจะราบรื่นมีเสน่ห์มากขึ้นและความรักก็จะมาจากช่องทางนี้ได้ครับ ดวงสุดท้ายนะครับก็คือพระอังคารครับอังคารก็จะย้ายเข้าราศีกันในวันที่28กรกฎาคมนะครับซึ่งตอนนี้อังคารอยู่ในราศีสิงห์เล็งกับราหูอยู่นะฮะ เมื่อย้ายเข้าราศีกันตรงนั้นเนี่ยอังคารจะอยู่ในเรือนพุธแล้วก็มีไปเล็งกับพระเสาร์ซึ่งจะค่อนข้างให้ความหมายที่อันตรายเป็นคู่จบสิ้นคู่แตกหักผ่าตัดแต่สำหรับชาวเมษแล้วอาจจะไม่ส่งผลกระทบอะไรนักเพราะว่าอยู่ในเรือนของภพอริและวินาศนะครับ เอาละครับแม้ว่าอย่างไรก็ตามนะดาวอังคารเขายังไม่ย้ายราศีตอนนี้อังคารอยู่ในราศีสิงห์เนี่ยเล็งราหูก็ถือว่าค่อนข้างจะให้ผลอย่างรุนแรงนะครับในชาวราศีเมษ เรามาว่ากันนะครับก็จะส่งผลกระทบอย่างไร จุดเด่นที่สำคัญนะครับก็คือของชาวเมษเนี่ยเนื่องจากราศีพฤษภ มีดาวศุกร์ที่เป็นเกษตรอยู่ในภพการเงินนะครับ ซึ่งดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนของการเงินและก็คู่ครองเป็นจุดเด่นที่สำคัญมากเลยนะครับของชาวราศีเมษในเดือนนี้ เพราะว่า ราศีพฤษภนะครับเป็นราศีของการเงินนะแล้วก็เป็นราศีตุลนะครับที่เป็นเจ้าเรือนเกษตรของดาวศุกร์เนี่ย ดาวศุกร์มาอยู่ในภพการเงิน ทำให้การเงินมีความโดดเด่นเป็นอย่างมากแล้วก็ส่งผลดีต่อเรื่องคู่ครองด้วยครับ นอกจากนั้นแล้วก็จะเป็นลักษณะของการกุมกันกับดาวมฤตยู การที่ศุกร์กุมมฤตยูก็อาจจะดูแปลกไปบ้างแต่ในทางกลับกันก็หมายถึงความมั่นคงและการเปลี่ยนแปลงไปในด้านที่ดีแบบที่ อาจจะไม่ได้คาดคิดมาก่อนนะครับคุณก็มีสิทธิ์ที่จะได้เงินจากช่องทางใหม่ๆสิ่งที่ไม่ได้คิดฝันมาก่อนหรือว่าได้ทำอะไรใหม่ๆที่ได้รับผลตอบแทนที่เหนือความคาดหมายครับ ต่อไปครับเป็นเรื่องของพระอาทิตย์และพฤหัสบดีคู่มิตรนะครับ ในช่วงครึ่งเดือนแรกครับพระอาทิตย์ อยู่ในราศีมิถุนซึ่งเป็นภพของการสื่อสารเจรจานะครับภพสหัชชะการศึกษาแล้วก็การเดินทางใกล้ๆคู่กันกับดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ของ ในชาวราศีเมษแล้วเนี่ยตรงนี้อยู่ในภพที่เป็นภพเรื่องสหัชชะนะครับ อาทิตย์ได้ตำแหน่งราชาโชคอยู่กับพฤหัสบดีซึ่งแม้จะเป็นตำแหน่งที่เป็นประแต่เป็นประที่เรียกว่าอุจจาวิราชนะครับก็เป็นบารมีแล้วก็ดึงดูดโชคลาภจากการสนับสนุนของผู้ใหญ่นะฮะ นอกจากนั้นการที่ดาวพุธเจ้าเรือนมิถุน ที่อาทิตย์และพฤหัสไปอยู่เนี่ยนะฮะเขาก็อยู่ในราศีกรกฎนะครับ ซึ่งเป็นคู่มิตรกันกับดาวจันทร์ด้วยนะครับเจ้าเรือน ส่งผลดีอย่างต่อเนื่องครับให้ความหมายในเรื่องของการติดต่อประสานงานการเจรจาการศึกษาการพูดคุย รวมถึงเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องบ้านความมั่นคงเพราะว่าอยู่ในภพพันธุนะครับและอสังหาริมทรัพย์ หากต้องการซื้อขายหรือติดต่อประสานงานในช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีเลยครับโดยเฉพาะก่อนวันที่19นะครับเพราะหลังจากวันที่19เนี่ยมันก็จะมีสาเหตุที่อาจจะต้องพิจารณาเป็นพิเศษก็คือดาวพุธเรียกว่าเดินถอยหลังครับ หลังกลางเดือนไปแล้วครับดาวพุธถอยหลังเนี่ยก็จะทำให้การสื่อสารค่อนข้างจะมีปัญหาอาจจะมีเรื่องไม่เข้าใจกันบ้างนะฮะ แล้วก็การประสานงานอาจจะคุยกันไว้แล้วต้องมีการ เลื่อนไปหรือว่าอาจจะเกิดเหตุคลาดเคลื่อนทำงานเดิมๆซ้ำหลายครั้งหรือว่ามีการแก้ไขงานนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเมื่อดาวอาทิตย์โคจรไปอยู่ในราศีกรกฎภพพันธุได้ตำแหน่งมหาจักรตรงนี้ก็จะทำให้เกิดแสงสว่างในเรือนบ้านนะครับแล้วก็ส่องทางให้พ้นจากปัญหาไปได้แต่ต้องอาศัยการพูดคุยทำความเข้าใจนะครับการฝ่าฟันอุปสรรคไปสู่ปลายทางที่เข้าใจกัน เรียกได้ว่าต้องใช้ความอุตสาหะพยายามแต่ก็จะได้เรียกต้นร้ายปลายดีได้นะครับ ต่อไปเป็นเรื่องของดาวอังคารและราหูคู่ธาตุลมครับซึ่งดาวอังคารเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีเมษเป็นเจ้าเรือนตนุ แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะนะฮะได้ไปสถิตอยู่ในราศีสิงห์นะครับอยู่ในภพปุตตะซึ่งหมายถึงเรื่องของโปรเจกต์ใหม่ความคิดสร้างสรรค์บุตรหลานบริวารนะครับแล้วก็ไปเล็งกันกับดาวราหูเป็นดาวคู่ธาตุลมในเรือนที่เรียกว่าเรือนลาภะนะฮะ ก็เป็นช่วงเวลาที่คุณน่าจะอยากจะทำอะไรใหม่ๆหรือพร้อมที่จะบุกตะลุยอะไรไปนะครับ คุณจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามามีความกล้าหาญขยันขันแข็งมีพลังงานสูงพร้อมลุยแล้วก็ยังลุยได้ลาภได้ผลด้วยนะครับ มีความมุ่งมั่นที่สูงแต่ก็ต้องทำด้วยความรอบคอบนะครับเพราะอังคารราหูเนี่ยให้ความหมายเรื่องของความวู่วามแล้วก็เป็น เรียกได้ว่าบางครั้งก็พรวดพลาดซะจน อาจจะเกิดเหตุที่ไม่คาดคิดได้นะแต่ว่าถ้าทำด้วยความรอบคอบแล้วก็ทำด้วยความขยันขันแข็งนะครับก็จะส่งผลที่ดีให้ความหมายที่ดีครับ สำหรับชาวราศีเมษแล้วเนี่ยจุดที่ต้องระวังจริงๆแล้วก็คือตัวดาวเสาร์ที่อยู่ในภพวินาศนะครับ จุดที่เสียก็คือการงานอาจจะต้องติดต่อประสานงานกันในรูปแบบที่เรียกว่าวินาศนะครับวินาศแปลว่าอะไรวินาศ มีความหมายหลายความหมายนะครับความหมายหนึ่งก็คือเรื่องของการซ่อนเร้นการอยู่เบื้องหลังการไม่เปิดเผย เพราะฉะนั้นเนี่ยการงานในภพวินาศเนี่ยอาจจะหมายถึงลักษณะงานที่ติดต่อประสานงานกันแบบลับหลังหรืออยู่เบื้องหลังนะครับเรียกว่าถ้าออกหน้าก็อาจจะไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่แต่ถ้าอยู่ในเบื้องหลังเนี่ยก็จะได้รับผลดีจากดาวเสาร์นะครับซึ่งดาวเสาร์ก็จะเป็นงานที่อาจจะเกี่ยวข้องกับสิ่งสถานที่เก่าแก่นะครับที่โบราณงานทางไกล ต่างประเทศต่างชาติต่างภาษา หรืออาจจะเป็นงานออนไลน์นะครับเรื่องของวินาศนะครับถึงจะเจริญก้าวหน้าได้ดี การงานมีโอกาสปรับตัวปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลาจากสถานการณ์ภายนอก ต้องมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงพลิกแพลงต่อยอดในทิศทางและรูปแบบใหม่ๆนะครับหรือว่าอาจจะเป็นการทำเอาของเก่ามาปรับปรุงนะครับทำสร้างสิ่งใหม่ขึ้นมานะก็จะนำมาซึ่งช่องทางแล้วก็ลู่ทางใหม่ๆในการทำเงินการเจอตลาดใหม่ลูกค้ารายใหม่ซึ่งแน่นอนแหละว่าจะเน้นไปที่ลูกค้าต่างชาติต่างภาษาหรือทางออนไลน์เป็นหลักนะครับ อาจจะเป็นการทำสินค้าเดิมในรูปแบบใหม่ก็เป็นไปได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีของการงานของชาวราศีเมษมากๆนะครับช่วงนี้ เพราะว่ามีโอกาสและก็ผู้ใหญ่เกื้อหนุนนะครับได้รับมีโอกาสจากผู้ใหญ่ที่คอยสนับสนุนเป็นอย่างดีการงานมีโอกาสเปิดกว้างมากขึ้นนะครับมีคนให้โอกาสที่มากขึ้นครับ นอกจากนั้นแล้วผู้ใหญ่และผู้มีอำนาจก็จะมาเปิดโอกาส แต่ว่าการงานก็ต้องมีการพูดคุยการเจรจาเฉพาะด้านครับ ต้องมีการปรับเปลี่ยนแนวทางรูปแบบหรือใช้ความรู้และแนวคิดใหม่ๆที่ไม่เคยคิดถึงมาก่อนนะครับ นอกจากนี้ก็จะต้องอาศัยความกระตือรือร้นกล้าลุยกล้าตัดสินใจซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆนะครับเพราะว่าอังคารเนี่ย เขาเรียกว่าอยู่ในมุมตรีโกณนะครับอยู่ในภพปุตตะ ช่วงนี้คุณก็จะมีพลังงานที่ดีขึ้นกว่าช่วงที่ดาวอังคารอยู่ในราศีกรกฎเยอะมากนะครับแล้วก็ ต้องมีแนวคิดใหม่ๆกล้าตัดสินใจลงมือทำทันทีครับ มีไอเดียอะไรต้องทำอย่างเด็ดขาดแล้วก็ทำไปด้วยความรอบคอบด้วยนะครับ หากพูดคุยเจรจาอะไรมีเกณฑ์สำเร็จดีโดยเฉพาะช่วงครึ่งเดือนแรกหรือก่อนวันที่ 18-19 นะครับ เพราะว่าหลังจากนั้นแล้วเนี่ยอย่างที่ได้แจ้งไว้ในตอนต้นว่าพุธจะเริ่มเดินถอยหลังก็เรียกว่าเรื่องอะไรที่ติดต่อกันไว้ควรจะรีบทำให้เสร็จในครึ่งเดือนแรกเลยนะครับ ทำให้การเจรจาต่อรองเนี่ยถ้าเมื่อไหร่ที่พุธเดินถอยหลังก็จะสร้างเงื่อนไขขึ้นมานะครับอาจจะมีการรื้องานเดิมมาพูดคุยมาแก้ไข หรือว่า ข่าวสารอะไรที่เข้ามาอาจจะต้องมาตรวจสอบข่าวให้ละเอียดรอบคอบเพราะว่าอาจจะเป็นข้อมูลที่คุณต้องกลับไปทบทวนดูใหม่ หรือมีข่าวสารเท็จข่าวสารบางอย่างที่ทำให้เข้าใจผิดได้ อย่างไรก็ตามนะครับการเจรจาการค้าขายทั้งในและต่างประเทศก็จะโดดเด่นและก็คุณมีแนวโน้มที่จะได้เปรียบในการเจรจา คู่แข่งคู่ค้าก็จะโอนอ่อนผ่อนตามนะครับตกลงปลงใจกับคุณได้อย่างง่ายดาย พูดถึงเรื่องการเงินและทรัพย์สินครับช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีจริงๆจากดาวศุกร์ที่กล่าวไว้นะครับเป็นเวลาที่จะรับทรัพย์ก้อนใหญ่ ทำกำไรได้เป็นกอบเป็นกำ เงินจะไหลมาเทมาอย่างเกินความคาดหมายครับ คุณจะมีช่องทางสร้างรายได้แบบใหม่และไม่คาดคิดดาวศุกร์เจ้าเรือนการเงินได้เกษตรกุมมฤตยูเนี่ยการรับทรัพย์อาจจะแปลกไปมากกว่าปกติมีช่องทางที่แบบไม่ได้คาดฝันไม่ได้ตั้งเป้าไว้แต่สามารถเข้ามาได้ครับ แต่ข้อระวังในเรื่องของมฤตยูอยู่ที่กระดุมพระเนี่ยนะครับอยู่ที่ราศีพฤษภเนี่ยต้องระวังเรื่องความใจกล้าในการเงินครับระวังเรื่องของความเสี่ยงและความโลภหากเสี่ยงในขณะที่ไม่ควรเสี่ยงหรือใจกล้าเกินไปโดยไม่พิจารณาสถานการณ์รอบข้างให้ดีอาจจะพลาดและก็เสียเงินก้อนใหญ่ได้นะครับดังนั้นต้องคิดให้ดีนะครับระมัดระวังในทุกเรื่องครับ แต่ว่าเรื่องที่เด่นมากๆเลยก็คือโชคลาภครับสำหรับชาวราศีเมษแล้วเนี่ย ดาวราหูซึ่งเป็นดาวแห่งการเสี่ยงโชคและโชคลาภเนี่ยเขา อยู่ในตำแหน่งที่เรียกว่าเป็นเกษตรอยู่ในราศีกุมนะครับก็คือตำแหน่งที่อยู่ด้านหลังห่างไป2ราศีนะฮะหรือว่าอยู่ในภพที่11นั่นเองนะครับ ก็จะทำให้ มีโชคมีลาภแล้วก็มีดาวอังคารมาเล็งด้วยนะครับแต่เมื่อดาวอังคารมาเล็งเนี่ยทำให้คุณอาจจะใจใหญ่เกินไปทุ่มเทมากไปนะดังนั้นถ้าจะ เรียกว่ามีความเสี่ยงอะไรก็ตามเนี่ยต้องรู้จักพอดีพอประมาณแล้วก็ประเมินด้วยว่าจะรับความเสี่ยงนั้นได้ไหมนะครับ เลขนำโชคก็จะเกี่ยวข้องกับบุตรหลานบริวารเพราะว่าเป็นภพปุตตะนะครับดาวอังคาร แล้วก็อาจจะหมายถึงสิ่งใหม่ๆนะครับ สัตว์เลี้ยงหรือเลขทะเบียนรถอาจจะเกี่ยวข้องที่เป็นเลขกับการเดินทางอะไรพวกนี้นะครับก็ลองดูนะครับดวงใครดวงมันนะครับ เรื่องของสุขภาพและอุบัติเหตุครับสำหรับอุบัติเหตุเนี่ยอังคารราหูเล็งกันแบบนี้ต้องระวังมากๆครับอังคารเป็นดาวอุบัติเหตุเมื่อเจอกับดาวราหูที่เป็นคู่ธาตุลมเนี่ย จะทำให้เพิ่มความใจร้อนทำให้หลุดได้ง่ายมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุจากความใจร้อนรีบเร่งเผลอเลอหรือเผลอสติได้ง่ายนะครับ ดังนั้นก็ต้องระวังให้ดีโดยเฉพาะการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งบนท้องถนนนะครับใช้ถนนอย่างมีน้ำใจแล้วก็ไม่ ไปสร้างปัญหาบนท้องถนนนะครับขับขี่เน้นความปลอดภัยแล้วก็สิ่งที่ต้องระวังมากที่สุดคือการดื่มแล้วขับครับ แล้วก็การขับขี่ขณะที่ง่วงนอนหรือว่าพลังงานไม่เพียงพอพักผ่อนไม่พอแล้วก็ไปขับ นอกจากนั้นก็จะมีเกณฑ์เรื่องภัยธรรมชาติได้ด้วยนะครับมีทั้งเรื่องของไฟน้ำท่วมพายุนะเพราะว่าอังคารเองก็อยู่ในราศีสิงห์นะครับน้ำท่วมพายุการขับรถตอนฝนตกหรือน้ำท่วมนี่ก็อาจจะมีปัญหาได้นะครับ แล้วก็อีกเรื่องที่ต้องดูแลก็คือเรื่องของสุขภาพครับต้องระวังดูแลสุขภาพให้มากพักผ่อนให้เพียงพอระวังการติดเชื้อนะครับหรือโรคเรื้อรังที่หาสาเหตุได้ยากรักษาให้หายขาดได้ยากครับ โรคเก่ามีโอกาสกำเริบได้ต้องระวังการเจ็บป่วยกระทันหันหรือเข้ารักษาตัวแบบปัจจุบันทันด่วน มีโอกาสเลือดตกยางออกครับอังคารอยู่ตรงนี้นะแต่ว่าถ้าอยู่ในศีลในธรรมนะครับเก็บเนื้อเก็บตัวแล้วก็ เรียกว่าใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังก็น่าจะผ่านช่วงนี้ไปได้ด้วยดีครับ เรื่องของความรักครับดาวศุกร์ที่เป็นเกษตรนำหน้าลัคนาก็จะเป็นเดือนที่มีความรักที่ดีมากแต่เมื่อมากุมกับดาวมฤตยูก็ความรักก็จะแปลกๆหรือเกิดเรื่องที่ไม่คาดคิดไปบ้างนะครับ สำหรับคนมีคู่มีครอบครัวก็ต้องระวังเรื่องความคาดหวังสูงในตัวคู่ครองซึ่งอาจจะเป็นความคาดหวังของคุณในฝ่ายเดียว ก็ต้องคุยกันดีๆครับปรับจูนพบกันครึ่งทางแล้วก็ประนีประนอมนะฮะ โดยเฉพาะหากิจกรรมที่มีผลประโยชน์หรือมีความสนใจร่วมกันเพื่อสร้างบรรยากาศที่ดีในบ้าน บรรยากาศที่ดีในบ้านเนี่ยมันก็จะดีโดยเฉพาะช่วง เรียกว่าครึ่งเดือนแรกนะครับครึ่งเดือนหลังเนี่ยอาจจะต้องมีปัญหาเรื่องของการสื่อสารมีปากเสียงหรือว่ามีเรื่องของการกระทบกระทั่งได้บ้างแต่ก็จริงๆก็เป็นสีสันของชีวิตคู่นะครับก็ต้องระวังอย่าใส่อารมณ์กันมากเกินไปเท่านั้นเอง ต่อไปสำหรับคนโสดนะครับเป็นช่วงที่ความรักค่อนข้างจะหวือหวามากครับ หากให้ความสนใจในเรื่องความรักก็จะโดดเด่นขึ้นมาแต่เป็นความรักที่อาจจะเริ่มเร็วแล้วก็อาจจะต้องพิจารณาดูว่าจะไปต่อได้จริงหรือไม่นะครับเพราะว่ามีอารมณ์ที่เข้ามาเกี่ยวข้องเยอะทำให้อาจจะลืมตัวหลงไหลไปในความรักอันดูดดื่มแล้วก็คาดหวังมากเกินไป ในช่วงแรกก็อาจจะดูดีไปหมดแต่ว่าในระยะยาวก็อาจจะค่อยๆเห็นข้อเสียขึ้นมา กลับกลายเป็นว่า ตอนนั้นไม่น่าจะรีบเลยนะ แต่ว่าโดยสรุปแล้วนะครับเดือนกรกฎาคมก็เป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีเมษมีโอกาสที่ดีมากมายครับในการงานแล้วก็เป็นช่วงที่ดวงเปิดให้รับทรัพย์นะโดยเฉพาะเรื่องของดาวศุกร์ที่เป็นเกษตรเนี่ยก็จะเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับ ต้องใช้ความกล้าหาญในการเปลี่ยนแปลงแต่ต้องกล้าอย่างมีสติครับระมัดระวังในเรื่องความใจร้อนแล้วก็การตัดสินใจที่รีบเร่ง แล้วก็ความโลภครับต้องระวังดีๆครับ ระวังอีกเรื่องก็คือเรื่องของการเงินและความสัมพันธ์ การวางแผนอย่างรอบคอบและไม่รีบด่วนตกลงปรงใจเป็นสิ่งที่ต้องคำนึงถึงอยู่เสมอครับ ก่อนจะจากกันวันนี้ผมขอฝากคำคมที่น่าสนใจจากอัลเบิร์ตไอน์สไตน์นะครับ ที่กล่าวไว้ว่าสิ่งสำคัญก็คือการไม่หยุดตั้งคำถาม ความอยากรู้อยากเห็นมีเหตุผลของการมีอยู่ของมันครับ สำหรับวันนี้โหรชัดๆโหราศาสตร์7ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆจากพวกเราครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจครับ สวัสดีครับ